อาการเป็นไงฮะ
ก็คือว่า จากที่มันอ่อนแรงตอนนี้มันมีแรงขึ้น ในการที่ ยกขาขึ้นมาพาดอีกด้านหนึ่ง
อืม หมายความว่าแต่ก่อนทำลักษณะนี้ไม่ได้
แต่เอ่อคือมันขึ้นช้าน่ะ อย่างนี้มันมันไม่ไม่มีเดียมีแรง
อ่า
ครับพลาดพลาดแต่วันนี้
อืมคือร่างกายมันมันมันแข็งแรงขึ้น
อ่า มันแข็งแรงขึ้น
มันมีมันมีแรงขึ้น
กับขนาดว่าแค่ สามปุก
อ่า
สามปุกก็ไม่ได้เต็มที่
อืมโอเค
คือมีแรงขึ้น ได้เยอะในการวิ่งเส้น
คือเห็ดหลินจือเนี่ยมันเข้าไปทำให้ระบบ เส้นประสาทเนี่ย
ก็เส้นประสาทแล้วก็เพราะว่า โดยตรงแล้วอัมพฤกษ์อ่ะ ครับ
คืออันอันนี้เป็นคำพูดของ ของผู้ป่วยจริงแล้วก็ผู้ผู้กินจริง
ผู้กินจริงแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่า
อืม
อัมพฤกษ์นี่มันมีต่อเนื่องมาเจ็ดแปดปีแล้ว ครับ ก็ รู้สึกว่ามีแรงขึ้น เราบอกต่อต่อไปได้บุญได้กุศล ถ้าเขามีกำลัง
วันวันนี้วันพุธที่ยี่สิบห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เริ่มกินตั้งแต่วันที่สาม
มีนาคม
วันที่สาม
เริ่มกินแต่วันที่สามมีนาคม
กุมภาพันธ์
เอาสามกุมภาพันธ์นะ
ครับ
อ่าเริ่มกินวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
แล้วก็วันนี้วันที่ยี่สิบ
ห้า
ห้ามีนาคม
เดือนเศษ
เดือนเศษ รวบสามปุก ทั้งสองทั้งสองแบบ
ครับ